รวมไปถึงช่วยลดอาการอักเสบในช่องปาก
ครับ สวัสดีครับ ผมช่างดุกนะครับ
นะคะและอาหารสูตร เราสามารถหาได้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดทรงอันเดอร์ คัท กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แบ่งผมนะครับ ผมขึ้นด้วยเบอร์สามนะครับ ไถสูงเลยนะครับ เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่อให้มันแบตเตอรี่มันกินผมได้ดีนะครับ ช่างบางคนก็จะขึ้นเบอร์สองครับ แล้วแล้วแต่เราแล้วครับ ผมใช้เบอร์สาม ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ทรงง่ายๆครับ อันเดอร์ คัท ทรงนี้กำลังฮิตนะครับ กลุ่มวัยรุ่น วัยทำงานนะครับ ฮิตมากครับทรงนี้ สไตล์เกาหลีนะครับ เหมาะกับคนเอเชียนะครับ ทรงนี้ แต่แถบแถบยุโรปเขาจะไม่ค่อยตัดกันนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะ เน้นเน้น fade high fade นะครับ เอเชียจะเน้นพวก two block อันเดอร์ คัท เอามาดูด้านหลังกันนะครับ ยังใช้ฟันรองเบอร์สามอยู่นะครับ ขึ้นไป ประมาณหูบนนะครับ ประมาณรองทรงสูงนะครับ พยายามขึ้นให้เป็นทุยนะครับ อย่า ขึ้นไปแล้ว ทำให้หัวลูกค้าเบนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ ขึ้นแล้วผมก็จะสะบัดหน้าแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่ประมาณรองทรงสูงนะครับ เบอร์สามตัวนี้ กำลังทุยสวยพอดีเลยครับ ใช้ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ตรงไหนยังไม่เนียนก็เก็บอีก ตัวข้างล่างเราอย่าเพิ่งไปใส่ใจนะครับ เดี๋ยวเรามาทำโครงสร้างด้านบนก่อน เดี๋ยวตัวด้านล่างเราเราค่อยมาเก็บ อีกทีนะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอ จอนเป็นจอนขาวนะครับ ไม่ไว้จอนนะครับ บางคนก็จะให้ไว้จอน บางคนก็จะไม่ชอบนะครับ จัดให้หมดครับ จัดได้หมดครับ ทุกทรงครับ ให้แต่ขอมานะครับ อีกฝั่งนะครับ ขึ้นเหมือนกันครับ ขึ้นสูงเลยครับ ฟันรองเบอร์สาม ช้าๆครับ ไม่ต้องรีบ แต่ตัวจรอาจจะยังไม่เนียน เดี๋ยวเราค่อยมาไล่เก็บทีหลังอีก ตอนนี้เรา เน้นโครงสร้างก่อนนะครับ ฐานทรงก่อน ทำเป็นกรอบทรงก่อน นะครับ จะสังเกตดูนะครับ ผมจะไถเฉียงๆนะครับ
ฉันเตรียมของที่เธอชอบมาเพียบเลยนะขวัญข้าว
ไถเฉียงมันทำให้ แบตเตอเลี่ยนกินกินผมได้ดีนะครับ ก็จะสะบัด
แล้วก็ กลับมาสักทีเถอะนะ
จะสังเกตนะครับ ผมจะสะบัด ช่างใหม่ๆฝึกฝึกนะครับ ฝึกสะบัดข้อมือนะครับ ทรงนี้ สามารถตัดหวีเลยก็ได้นะครับ
ไม่มีเธอ
ถ้าใครถนัดหวีก็ตัดหวีเลยครับ
ฉันก็ไม่รู้จะเริ่ม
แต่ตัวนี้ผมใช้เป็นฟันรองนะครับ ผมว่ามันจะเร็วกว่า เอาต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามา กันขอบ กันทีหลังก็ได้แต่ผม จะกันขอบก่อนนะครับ เพราะเนื้อผมมันมีเยอะมันเวลามันกันไปมันจะดู ดูชัดดีนะครับ
มาได้ไงเนี่ย
ตัวกันขอบคมมากครับ
หาข้าไม่ใช่หรอ
ตัวนี้จอนลูกค้าบอกว่าไม่ไว้ครับ ตัดออกเลยครับ
รีบกลับมาเถอะขวัญข้าว
เดี๋ยวเราค่อยมาเฟดจอนนะครับ
ฉันก็ไม่รู้
ข้างหูนะครับ
มาจากตรงไหน
ไม่ต้องเข้าลึกนะครับ
ฉันเรียกเธอมาเพื่อกลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำไว้ต่างหาก ไม่ใช่เปิดสูตรหนีไปแบบเนี้ย
เหมาะครับ เหมาะสำหรับคนเอเชียนะครับตอนนี้พวกกลุ่ม
เจ้าวันหนึ่ง
นักศึกษานักเรียน ตัดกันเยอะครับทรงนี้ครับ
ไปไหนมาฮะ
แต่ละวันร้านเราจะตัดทรง two block กับ undercut นี่เยอะมากครับ สิบกว่าหัวขึ้นนะครับ
เป็นเทพไม่ใช่
ส่วนใหญ่ครับจะมีแต่ทรงนี้ครับ
ข้าโดนพระแม่โพธิ์ศพทำโทษ
ตัวข้างหลัง
เรื่องที่ข้าไม่สามารถควบคุมดูแลเจ้าได้
พอดี หัวลูกค้าออกจะสั้นนิดหนึ่ง เดี๋ยวตัวข้างหลังเราจะทำเป็นธรรมชาติเอาครับ เราจะไม่กันนะครับ
ข้าเพิ่งโดนเนรเทศมาจากสวรรค์
กันแค่จอนแล้วก็ข้างหู
และที่ข้ามาหาเจ้าวันนี้
ตัวข้างหลังเราจะไล่เป็นธรรมชาติเอา
ก็เพื่อมาบอกลา
ตัดจอนออกเลยนะครับ
หมายความว่าไง
ต่อไปนี้ ข้าไม่สามารถปรากฏตัวมาหาเจ้าแบบนี้ได้อีก
เก็บช้าๆครับไม่ต้องรีบ
เฮ้ย พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
ต่อไปผมจะมาใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็โยกฟันครับ ไถเชื่อมกับตัวเบอร์สามที่เราขึ้นโครงสร้างนะครับ
เจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องกลับร่างหรอก
พยายามเผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ครับ
แค่เจ้าเข้าใจถึงหัวอกของชาวนา
เริ่มนวลขึ้นมาแล้วครับ
เปลี่ยนความคิดได้เมื่อไหร่
เฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ ไถเชื่อมไป
วันนั้น เมล็ดข้าวที่คอของเจ้าจะเปลี่ยนเป็นสีทอง
พยายามขึ้นตรงๆไปแล้วก็สะบัดแบตเตอรี่นะครับ
หลังจากนั้น
ทรงนี้ง่ายมากครับทรงนี้
เจ้าก็เก็บเมล็ดข้าวที่คอของเจ้า แค่นี้เจ้าก็สามารถกลับร่างเดิมได้แล้ว
ย้ำนะครับทรงอันเดอร์คัทแต่ละช่างอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงสไตล์ของช่างดุกนะครับ สไตล์ร้านดุกคัทนะครับ จะเป็นแนว ผสมนะครับ แฟชั่นร่วมสมัยนะครับ ผสมกับรองทรง ช้าๆครับไม่ต้องรีบ ผมจะตัดอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แต่ละหัว แล้วแต่ความยากง่ายของหัวลูกค้านะครับ เส้นผมแล้วก็ รูปกะโหลกศีรษะนะครับ ลูกค้าบางคนก็จะหลุมเยอะก็อาจจะเก็บนานหน่อยนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังผมจะไม่กันขอบนะครับ จะทำเป็นแบบธรรมชาติขึ้นไปนะครับ ช้าๆครับ ไม่ต้องรีบครับ
จะได้มีแรงทำนา
อาจจะสังเกตนะครับ ผมจะสะบัดข้อมือตลอดนะครับ ฝึกนะครับ ฝึกสะบัดข้อมือครับ มันจะทำให้ให้งานเราดูเร็วขึ้นครับ สะบัดข้อมือเก่งนะครับ แต่ถ้ายังไม่ชำนาญก็แนะนำ ใช้ฟันรองไปก่อนนะครับ ช้าๆครับ เพราะเดี๋ยวถ้าพลาดขึ้นมาก็ จะเปลี่ยนทรงได้เลยนะครับ ดูฟังนะครับ ยังใช้เบอร์หนึ่งอยู่นะครับ เก็บนะครับ จะขึ้นไปประมาณสองเซนนะครับ แล้วก็โยกฟันเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ไถขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์สาม ช้าๆครับ
แล้วฉันจะทำนาได้ยังไง
ครับตัดง่ายมากครับ หวีผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ จะเน้นสะบัดข้อมือเอานะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความเร็วนะครับ เก็บด้านข้างนะครับเฉียง ทรงยอดนิยมครับ ทรงนี้ พยายามโยกฟันขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ตรงไหนยังไม่เชื่อมครับ พยายาม แบตเตอเลี่ยนทุกวันนี้มันสามารถปรับฟันได้นะครับ สะดวกครับทุกวันนี้ครับไร้สายครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นของ Barber Bane นะครับ แบตเตอรี่นะครับ
เช้าเหรอเนี่ย
เอาต่อไปครับผมจะใช้ฟันรองเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ มาเก็บข้างล่างจอน สะบัดนะครับสะบัดเชื่อมเบอร์หนึ่งนะครับ ครับเริ่มเงาสวยแล้วครับ ต่อไปฟันเปล่านะครับ เก็บตรงที่เรากัน ยังเห็นขอบอยู่นะครับเอาฟันฟันเปล่าเก็บไปเลยครับ ครับตัวด้านหลังนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ
ฉันรู้เรื่องหมดแล้วแหละ เทพขวัญข้าวมา
จะสะบัดขึ้นสูงนะครับตัวนี้ อยู่ประมาณติ่งหูนะครับ
ถึงไม่มีเทพขวัญข้าว ยังไงคุณภูมิก็ต้องสู้
ตัวข้างหลังผมจะไม่กันนะครับจะไว้ เพื่อให้หัวลูกค้าดูยาวขึ้นนะครับ
เราจะได้สลับร่างกลับไปเป็น
แต่ถ้าหัวยาวแล้วเราก็กันได้ครับ แต่ตัวนี้ ผมเน้นแบบธรรมชาติ
ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เริ่มยังไง
ให้มีลายลายผมนิดๆนะครับ
ภูมิลองไปบ้าน
ให้ดูหัวหัวยาวขึ้น
แกเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ความรู้เพียบ พร้อมให้คำแนะ
ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับตอนนี้
เมื่อก่อนฉันก็ไปขอคำปรึกษาแกอยู่บ่อย
โยกฟันขึ้นลงนะครับตรงไหนยังไม่เชื่อมก็ เก็บไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบ
ๆต้องพยายามนะจ๊ะ เราจะได้กลับร่างได้
สะบัดขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์หนึ่งนะครับ ปรับโยกฟันนะครับ ไหนยังไม่เชื่อม ก็เก็บไปนะครับเก็บไปเชื่อมตัวนี้ใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับเก็บ รอยที่เรากันนะครับ ครับ ต่อไปครับมาดูด้านบนนะครับในการซอยผมอันเดอร์คัทนะครับ ฉีดน้ำเลยครับแบ่งแบ่งผมนะครับ ตัวนี้ผมจะแบ่งผม จากขวัญนะครับขวัญผมจะแบ่งมาข้างหลังนะครับ ครึ่ง แล้วแยกตรงข้างนะครับ เอามาช่อหนึ่งก่อนนะครับ ทำเป็นไกด์ไลน์นะครับผมจะเอาไว้ประมาณให้ตกอยู่ประมาณคิ้วนะครับ ตัวนี้ผมลูกค้าเปียกน้ำอยู่เวลาแห้งไปมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณคิ้วนะครับห่างคิ้ว นี่ผมทำไกด์ไลน์เป็นอยู่ประมาณหางคิ้วนะครับ อ่าปล่อยมาอีกช่อหนึ่งครับ ผมจะทำช่อยาวๆเลยนะครับ ง่ายดีครับ ไปครับแบ่งมาอีกช่อหนึ่งครับ ทรงอันเดอร์คัทมันจะเป็นสองชั้นนะครับ จะข้างบนจะยาวหน่อยนะ อีกฝั่งหนึ่งครับทำเหมือนกันครับ แบ่งมาทีละช่อครับ ตกอยู่ประมาณคิ้วนะครับ
ชอบละสิ กับลูกค้าซื้อยาเส้นที่สี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่นที่ร่วมรายการถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
แบ่งไปอีกช่อครับ เราจะเอามือหนีบก็ได้นะครับ หรือจะเอาหวีตัดเลย หวีทาบแล้วก็ตัดเลยก็ได้นะครับ เอาที่เราสะดวก เอาข้างหน้าครับ อยู่ประมาณคิ้วบนนะครับ เริ่มช่อกลางครับ ต่อไปครับ ซอยสไลด์นะครับ ตัวนี้ ลดความหนานะครับ ตรงไหนหนาเราก็ซอยสไลด์ ตรงไหนบางแล้วเราไม่ต้องซอยนะครับ เพราะส่วนที่หนาๆนะครับ ซอยให้มันดูพลิ้วนะครับ ห้ามซอยมั่วนะครับ เอาเฉพาะตรงที่หนาๆนะครับ สไลด์นิดนึง ดูอีกฝั่งนะครับ ตรงนี้ยังเป็นก้อนอยู่นะครับ ยกขึ้นเลยครับ ซอยเลย ยกขึ้นครับ ชึบชึบ ยังเป็นก้อนนิดนึง โอเคครับ เริ่มบางแล้วครับ สวยแล้วครับ เดี๋ยวมาไล่ด้านบนนิดนึง ตรงนี้หนาก็เก็บนิดนึงนะครับ นี่เป็นก้อนอยู่ก็เก็บอีกครับ ยังเป็นก้อนอยู่นะครับ เนี่ยหนาครับ โอเค น่าจะโอเคแล้วครับ
แบบนี้นี่เองถึงมีเงินไปซื้อกระเป๋า
ตัดง่ายมากครับทรงนี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนี่ครับ เป่าผมให้แห้งนะครับ เช็คดูนะครับอีกรอบ
ลำบากใจที่จะต้องคอยรับความหวังดีจากคุณ แค่คุณช่วยออกค่ารักษา
ก็ให้ลูกค้าถามลูกค้าดูว่าโอเคไหม ถ้าลูกค้าโอเคก็ เป็นอันเสร็จนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างบ้านๆนะครับ ขอบคุณครับ
บำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็งแรง ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ